สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชีย วันนี้มากันที่เรื่องราวของลิซ่าBLACKPINK อีกครั้งหนึ่ง แน่นอนครับกับโซโล่ของลิซ่าหลายคนรอคอย มีข่าวสารมากมายออกมาก่อนหน้านี้ครับทั้งจาก YG เอง หรือจาก DJ งูเองนะครับที่ได้ออกมา spoil เกี่ยวกับเพลงของเธอนะครับซึ่งลิซ่าเองก่อนหน้านี้เธอก็ได้ออกมาโพสต์เหมือนกันบอกว่า The show must go on หลายคนก็บอกว่านี่เป็นโซโล่ของเธอ หลายคนก็บอกว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับเธอหรือไม่นะครับล่าสุดก็มีรายงานนะครับจากสื่อใหญ่อย่างโอเซนนักข่าวอย่างจีมินควางครับได้ออกมาพูดถึงการโซโล่ของลิซ่าบอกว่าเธอได้เริ่มทำการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ของเธอแล้ว ซึ่งกำหนดการเดบิวต์จะอยู่ในช่วงฤดูร้อนนี้นะครับเดิมที่ได้คาดว่ามิถุนาตอนนี้กรกฎาแล้วนะแล้วก็สิงหาเนี่ยอาจจะเป็นภายใน 3 เดือนนี้ แต่มิถุนาผ่านมาแล้วผมว่าสิงหาน่าลุ้นนะครับก่อนหน้านี้ YG ก็ปล่อยอัลบั้มของ BLACKPINK นะครับแล้วก็โซโล่ของโรเซ่เพราะฉะนั้นเหลือลิซ่ากับจีซูนี่แหละครับที่จะถูกปล่อยออกมาตามลำดับทั้งสื่อก็บอกว่าเนื่องจากนี้เป็นอัลบั้มเดี่ยวของลิซ่าซึ่งแฟนๆทั่วโลกเนี่ยจับตามอง นอกเหนือไปจากเกาหลีแล้วเนี่ยทุกคนก็ให้ความสนใจเหมือนกัน ด้วยทักษะการแรปที่ยอดเยี่ยม การเต้นที่ไม่มีใครเทียบเธอ ความสนใจและความคาดหวังของแฟนทั่วโลกจึงเพิ่มสูงขึ้น เพราะฉะนั้นโซโล่นี้ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับซึ่งก็พูดถึงความสำเร็จของเจนนี่ด้วยกับเพลงโซโล่นะครับซึ่งเปิดตัวในพฤศจิกายนปี 2018 พูดถึงการประสบความสำเร็จในสตรีมมิ่งต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งเพลงของโรเซ่ก็ประสบความสำเร็จด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นน่าจับตามองสำหรับลิซ่าBLACKPINK ว่าจะทำลายสถิติต่างๆ ได้หรือไม่ เพราะว่า BLACKPINK นี่ทุกครั้งที่ปล่อยเพลงเดี่ยวเนี่ยได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก และทำให้ชาวโลกเนี่ยรู้สึกประหลาดใจนะครับแล้วนี่โซโล่ของลิซ่าที่บอกว่าถ่ายทำในสัปดาห์นี้แล้วจะออกมาเป็นเช่นไรนะครับผมเชื่อว่าทุกคนรอคอยอย่างใจจดใจจ่อแน่นอนในตอนนี้ ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีครับข่าวอื่นๆเนี่ยออกมาแล้วก็เงียบหายไป แล้วตอนนี้เงียบจัดแล้ววันนี้มามีข่าวการถ่ายทำ MV ครั้งหนึ่งฮะก็ทำให้แฟนๆนั้นรู้สึกตื่นเต้นอีกครั้งสำหรับลิซ่านะครับนั่นก็คือข่าวความเคลื่อนไหวของลิซ่าBLACKPINK ในวันนี้นะครับที่นำมาฝากกันหากคุณชอบใจ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วย วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ